เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะครับวันนี้เราก็จะพามาชมรถของเจ้าของช่อง Bestnorton 6661นี่ครับ ก็จะเป็น CBR สีแดง สุดร้อนแรง ร้อนแรงกว่านี้คืออะไรรู้ไหม
ไม่ต้องเห็นหน้ากันเลยพี่เอาแต่เสียง
สติกเกอร์ฟอนฮับนี่ได้มาจากไหน
สติ๊กเกอร์พรครับ อะไรอ่ะ มีพี่อีกกลุ่มหนึ่งแบบเขา เอามาให้อยู่ๆเขาก็แจกอะไรเงี้ย ไม่รู้ที่บ้านรู้เข้าใจไหมว่ามันคืออะไร
<laughs>
แต่เขาไม่ว่านะ สติ๊กเกอร์พรครับอันนี้สติ๊กเกอร์
อันเนี้ย
BL แล้วก็สายบันเทิง
แถมเติงนี่ได้มาจากไหนอ่ะ
ตอนเขา meeting สายบันเทิงอะพี่ ได้มา
อ๋อ
วันเดียว
ก็
ไล่ของแต่งไหม
นี่ไม่ต้องรีบหรอกไปเรื่อยๆ
โอเคไปเรื่อยๆ
99นี่คือ
99นี้ <laughs> รู้
หลายคนไม่รู้
<coughs> มันเป็นเบอร์นักแข่งของตอนนี้อยู่กับทีม Honda แต่ปีที่แล้วมันอยู่ดูคติอะไรเงี้ยของโรเลนโซ
เมื่อก่อนเป็นสีแดง
ใช่เมื่อก่อนเป็นสีแดงแล้วก็พอปีนี้โรเลนโซย้ายมา Honda มันเลยทำเป็นสีขาวก็เลยทำสีขาวด้วย อันนี้ถ้านายโกเมียได้มาจากพี่ถาวรนะ CBR 500อันนี้
พี่ถาวร
รู้จักไหม
รู้จัก
นั่นแหละ
ชื่อเฟซคีวน
ใช่แต่พอเมียแกโทรแกกลับบ้านก่อนเพื่อนเลยนะ เวลาเมียตามแกไปก่อนเลย
<laughs> ใครทำในสติกเกอร์อันนี้
แกเป็นคนทำ
แกเป็นคนทำ
แต่พอเมียตามนี่คือไปเลยสายแรกไปเลย ที่สโลไลท์อะไรเนี่ย
500เหรอของผม 500
ใช่ ของ500ที่หาดใหญ่พี่บูมให้มาพี่บูม
พี่บูมลั่นเซ่พี่บูมไหน
ไม่ใช่ พี่บูมเนี่ยสโลไลท์ไอ 500เนี่ยลายเนี่ยพี่ที่ท่อของใหญ่ๆอันนี้ก็โลโก้โรเลนโซเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ โอเคครับ
เป็นรัก
มาว่ากันเรื่องของแต่งเลยก็ได้
ของแต่งฮะสำหรับใครอยากดูเป็นแนวทางเริ่มจากชิวหน้า มันมีประมาณ 3-4 ทรงอ่ะอันนี้จะเป็นทรงแบบสูงๆคือ มันจะเข้ามาในก่อนแล้วมันค่อยโค้งขึ้นแต่มันจะมีที่แบบเหมือนตัวคืออะไรวะ มันจะมีที่แบบเหมือนตัวพันที่โค้งตรงนี้เลยอันนั้นชิวก่อนหน้านี้แต่ว่าแตกแล้วเอามาใส่อันนี้แทน มันก็ดูสมส่วนดี อ่ะ ชิวหน้าของเว็บอะไรวะณัฐวุฒิอะไรสักอย่างนี่แหละ อะไร87หรือ78นี่แหละประมาณราคาประมาณ 800ประมาณ700 800
ราคาประมาณ700 800นะฮะ
เป็นสี smoke แต่ว่าจะไปซื้อแบบ
ใคร
ที่มันหุ้ม Kevlar เพิ่มมั้งเดี๋ยวดูก่อน
อืมถ้าใครไม่ดูนี่คิดว่ายี่ห้อพรฮับนะ
<laughs> ยี่ห้อ
อันนี้เมื่อกี้ไม่ต้องสงสัยเลยถ้าจอดตรงนี้นี่น่าจะเป็นขี้นกแหละ ไม่
เนี่ยนะ
ไม่ขี้นกก็
ไอเนี่ยพี่มันเหมือนเป็นอะไรที่มัน
มันไม่น่าจะหล่นมาเฉยๆหรอกมั้ง
ทำไมมันเป็นน้ำอย่างเงี้ย
<laughs> เอามาจอดถูกที่ด้วยนะ
ใหญ่ ไอ้ยะ มาได้อยู่
แล้วก็กระจก
กระจกอันนี้เป็น กระจกนินจา300แท้เลยนะถ้าเบิกศูนย์ประมาณพันนิดๆแต่นี้ได้มากับน้องที่รู้จักประมาณ500น้องไม่ใช้ถอดทิ้ง
อืม อัน เดิมๆมันจะยาวกว่านี้
ใช่พี่อันเดิมๆข้อเสียมันเลยคือมันยาว แล้วเวลาพับมันจะไม่มีล็อกบอกว่าเนี่ยเหมือนอันเนี้ย อันนี้มันเป็นล็อกใช่ไหมพอเราพับแล้วเรายืด
อืม ใช่
มันเป็นล็อกของมันอ่ะแต่ถ้าเป็นกระจกเดิม300ของ CBR 300มันจะพับแบบหมุนได้เลย แล้วเราต้องมาตั้งใหม่ทุกรอบพอเราพับประมาณนั้นอันนี้พับแบบนี้แน่นะ
อืม R15ทำได้ป่าวะ
หน้าR15เป็นอย่างนู้นนะพี่มันโยกอย่างนี้นี่หมุน
ใช่ใช่เออใช่ใช่
นะต่อไปก็ เนี่ยแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดเลย
ล้อนี่คือ
ล้อเป็นล้อเดิมพ่นสีทอง
อ๋อล้อเดิมป้อนสีทอง
ใช่
ใครทำให้ครับทำเอง
เหมือนมีพี่คนหนึ่งในกลุ่มเขาไปทำมาแล้วก็เลยอยากทำด้วยพี่คนนั้นเขาเลยพาไปหาเนี่ยคนทำแล้วก็ทำ แต่ก็เป็นเพื่อนในเฟซแล้วตอนนี้
อ๋อ
ร้านอยู่ทุ่งใหญ่
คิดราคาเท่าไหร่อ่ะ
พันถ้วนเลย
ทั้งสองล้อเลย
ใช่พี่ประมาณ4 ชั่วโมงได้เลย
อืม
ถ้าแดดดีนะ3 ชั่วโมงก็ได้ รอแป๊บนึง ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรโหลดหน้า1 นิ้วด้วย
ใช่ประมาณนิ้วนิดๆนิ้ว2 1.2 นิ้วได้ แล้วก็มีพวก
ถ้าปกติมันจะ
กันรอยกระถางอะไรก็
สูงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่พี่ อันนี้โหลดเพราะว่าให้มันสวยขึ้นข้างหน้ามันไม่ลอยแค่นั้นแหละเหตุผล
อ๋อ
เอาสวย
แต่ว่า ไม่โหลดก็ขาถึง
ใช่ไม่โหลดก็ถึงแต่พอโหลดก็เหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกต่างมาก
ไม่รู้สึกอ๋อ
แต่ขาตั้งมันจะ ของเดิมขาตั้งมันยาวแล้วพอเราโหลดมันก็แบบมันก็ยิ่งยันรถขึ้นมามันจะไม่เอียงอ่ะ เวลาตั้งขาตั้งมันไม่เอียง
ขาตั้งก็เดิม
ใช่ถ้าสมมุติเป็นเนินอ่ะสักนิดนึงอ่ะรถมันจะตั้งตรงเลย เสี่ยงล้ม
อืม
ท่อไหมท่
ท่อ
ออันนี้ เอาปลายหรือคอกัน
เอาคอก่อนก็ได้
คอเป็นคอฟูของใหม่ซาฟารีเลย คุณไหมใหม่ซาฟารี
ยังไม่รู้เรื่องของแต่
จริงเหรอ รู้สึกของบาสก็ใส่นะนินจา
อ๋อ บัส
ถ้าไม่ผิด
บัสไหน
บาสไปส่งไหน
บัสไปส่งหน่อย
ใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้นะ ของใหม่ซาฟารีเป็นคอฟูเลย
ดังจังวะ
ออกมา 1.6 ข้างใต้นี้ประมาณ 1.8 แล้วเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้พี่2ค่อยๆไล่มา 2 นิ้วแล้วก็กับอาคาปากเฉียงงาน PR2 ตัวนี้ถ้ามือหนึ่ง5,500 5,500แต่นี้ได้มามือสอง3,500
มือหนึ่ง มือหนึ่ง5,500ได้มามือสอง3,500
ใช่ แล้วก็คอ2,100ถ้ายังไม่ผิด2,100มั้ย คอฟูฟูเลยนะ งานดัดสวยดี
หมดไปแล้วนี่
นี่ หลายคน
ที่จริงมันจะเป็น
ใช่เป็นเขา
ให้คนซ้อนจับ
ให้อารมณ์เหมือนเป็นเขา แต่นี้ถอดออกแล้วปิด บางคนหาอยู่อันนี้ ไปหาในกลุ่ม CBR 300นะ มีแน่ๆ มีวับ
มันติดยังไงอ่ะ
เดี๋ยว เปิดให้ดูก็ได้ มันเป็นไฟเบอร์อะ มันมีน็อตยึดอยู่สองตัว
อ๋อ
ประมาณนี้ ใส่กระรอกได้ตัวหนึ่งนะ ท้ายสั้นไม่ทำ
อาจารย์ไม่ทำมาว่า
กระชูด เดี๋ยวมันกระชูดมันดีด
ใช่ โอเค
ไม่ชอบท้ายสั้นชอบท้ายเดิมมากกว่า ดูเต็มอยู่
อืม
แต่มันดูแหว่งแหว่งไปพอตรงนี้มันหายไป แหว่งไปนิดนึง หมดไวยัง
ถ้าแล้วทำไมถึงเลือก ไอ CBR 300ครับเพราะ จากที่ดูแล้วมีคนขับน้อยมาก
เหตุผลหลักๆ เรื่องของเรื่องคือไม่มีตังค์พี่ อันนั้นหลัก
ครับ
แล้วพอลองก็คือ อย่างเงี้ย พอตอนแรกอ่ะคือไม่ชอบเลย แล้วพอดูไปดูมามันกลายเป็นว่าชอบ ก็เลยเลือก อันนั้นเหตุผลรองแต่เหตุผลแรกคือไม่มีตังค์ แต่ถ้ามีตังค์ก็อาจจะเล่นรุ่นอื่นก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ถ้ามีตังค์ก็เอากันนี้หมายถึงว่าคลาส300นะ
โอเค
อ๋อ รอเลย
รอเลย
รอเลย ตอนพี่ต้องเอาไปขับดูไหมสักนิดก็ได้
ให้พี่ไปขับอ่ะ
ใช่ไปเวียนรอบจับ feel สักนิดไม่เคยขับไหม
ก็ได้ ไม่เคยขับ
นั่นแหละ พี่ควรขับ ใจรู้แล้วเป็น
ขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหม ไม่ต้องเบิ้ลแหละฟังเสียงท่อ
ได้โอเคได้ <coughs> ยายแก้วหมดนะ
ใยแก้หมดนะครับต้องบอกก่อน
ยายแก้วหมด
<laughs>
หมดบ่อย หมดบ่อย
มันหมดไวอะครับ
ไม่รู้แต่ตั้งแต่ใช้มานี่หมดไวทุกใบเลย
เป็นเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เป็นคันเดียวไหมเห็นคนอื่นไม่เป็นไง
อืม
อ่ะ พี่มา แต่พี่นิกต้องเอาไปขับเล่นๆดูแล้ว
เคยลองขับ R15 ยังอ่ะ
เคยนะแต่ลืมแล้ว
เดี๋ยวลองไหม
ปีได้ปีกว่าแล้วพี่
ไปเดี๋ยวเราไปลอง รถของยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
ชื่อดังเลยเหรอโอ้โห
<laughs> จากนครศรีธรรมราชนะครับ CBR 300นะครับเดี๋ยวเราไปลองเลยนะที่นี่คือ
ชื่อดังเลยเลย
เป็นการขับครั้งแรก ของผมนะครับในการขับ CBR นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ โอ้ยังไม่เคยลองเลยนะนี่
โอ้กล้อง Oppo มันสีมันจี๊ดจี๊ด
นี่คือการขับ CBR 300 ครั้งแรกของ NICKWIWAT R15 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปออกทางไหนกันดีนะ ตอนนี้เราเจอกับนกพิราบฝูงใหญ่นะครับ เราจะผ่านไปได้หรือไม่ โฟกัสเรื่องรถไหม ก็มาจับเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันจะหมอบน้อยกว่า R15 นะครับ เราจะไปกันนิ่งๆช้าๆนะ เพราะว่า ท่อมันก็ดังนะ แล้วก็มันไม่มี อะไรนะ ไม่มีบอกเกียร์นะครับ ก็เลย งงๆนิดหน่อย แต่ว่า จำได้นะ ตอนนี้น่าจะเกียร์อะไรวะ ไงล่ะ นี่ผมเป็นแฟน Honda นะวันนี้ ตัวนี้นี่ตั้งแต่ผมขับเวฟนะ ผมก็เคยอยากได้นะครับ ก็บอกพ่อไปแล้ว แล้วก็ พ่อไม่ชอบไปขับรถซีซีสูงๆนะ แต่นี่แค่300เอง แต่เข้าใจนะว่าผู้ใหญ่เขาก็กลัวนะครับ น้องก็ไม่เล่นกับกูเว้ย <laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับ มันก็แรงกว่า R15 นะครับ บิดมากว่า ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหาเบสนอตันกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเบสมากเลยนะครับ ที่ให้ NICKWIWAT R15 ได้มาลอง CBR 300 นะครับ ถ้า ถ้านั่งมัน
สบาย
สบายกว่าเนี้ย
ใช่ ขนาดโหลดยังสบายกว่า แต่พอขี่แบบนี้เวลาเหมือนลงสนามมันไม่กระชับ รู้สึกมันโยนโยนวงเวง